Hi ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่าสงขลา ย่านเมืองเก่านี้ตั้งอยู่ในจังหวัดสงขลาดูตึกพวกนี้สิ ที่นี่มีอายุเก่าแก่นานกว่า สองร้อย ปีเลยนะ
อ๋อ และยังมีถนนสามเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ
และนอกจากนี้ยังมีการเล่าเรื่องจิตรกรรมฝาผนังของอาคาร เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมอีกด้วย
แล้วรู้ไหม ที่นี่ยังมีร้านไอติมเจ้าดังที่เปิดมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีด้วยนะ
ฮะ เจ็ดสิบ ปี
ร้านไอติมโอ่งแห่งนี้เป็นตำนานของเมืองเก่าสงขลา ใช้โอ่งลายน่ารักเป็นภาชนะใส่ไอติมจนกลายเป็นเอกลักษณ์ จุดขายของร้านคือเมนูไอติมไข่แข็งกินคู่กับกล้วยหอมและลูกชิ้นทอด ซึ่งปัจจุบันไอติมโอ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของถนนนางงาม
ร้านเปิดมานานขนาดนี้เป็นตำนานกว่า เจ็ดสิบ ปี เราจะสร้างตำนานใหม่ให้ร้านกัน
เราจะเอาไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ไอติมโอ่งมาผสมกัน
จะเอาของคาวขึ้นชื่ออย่างไก่ทอดหาดใหญ่เอามา mix and match กับไอติมโอ่งกะทิจังหวัดสงขลาจนกลายมาเป็นไก่ทอดไอติมโอ่ง แน่นอนว่าจากตำนานเก่าแก่สู่ความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
ไก่ทอดหาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความกรอบ หอม และกลมกล่อม นำมาผสานเข้ากับไอศกรีมกะทิเนื้อนุ่มละมุน บวกกับความกรอบมันเค็มของครัมเบิลและหอมเจียว ตัดกับความหวานเย็นละมุนของไอศกรีมกะทิ
อร่อยต้องลอง ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนั้นนั้น
พวกเราอยากจะให้ไอติมโอ่งมีเอกลักษณ์ตั้งแต่แรกเห็นมากขึ้น บรรยากาศในร้านของเราจะให้ความรู้สึกคลาสสิกสวยงามสบาย
ภายในร้านมีพื้นที่ถ่ายรูปมากมาย และก็ยังมีบอร์ดเกมและการ์ดเกมให้เล่นให้ลูกค้าได้ใช้เวลาร่วมกัน
แม้แต่ภาชนะโอ่งที่เรานำมาเสิร์ฟพร้อมกับไอติม ยังมีลวดลายที่ทำให้นึกถึงเมืองเก่าสงขลา
แล้วที่ร้านไอติมโอ่งเราให้ความสำคัญกับลูกค้าพอๆกับรสชาติไอติม พนักงานทุกคนมีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมต้อนรับลูกค้าด้วยใจบริการ
พนักงานทุกคนสวมเสื้อที่ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของร้าน มีการสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง สดใสทันทีที่มาเข้าร้าน
นอกจากจะทำไอติมรสชาติใหม่แล้ว เรายังมีโปรโมชั่นบัตรสะสมแต้มสะสมความอร่อย เพียงซื้อไอติมสะสมครบ สิบ โอ่งเลือกรับฟรีเป็นไอติมโอ่งหนึ่งโอ่งหรือรับฟรีเป็นพวงกุญแจโอ่งหนึ่งอันครับ เอาไว้พกติดตัวเป็นสัญลักษณ์ของความหวานเย็นได้ครับ
แล้วเรายังมีเมนูพิเศษในวันสำคัญ ในวันพิเศษพิเศษของร้านเราจะมีเมนูเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าได้ลิ้มลอง ถ้าลูกค้าถ่ายรูปเช็คอินลงโซเชียลก็รับส่วนลดหรือไอติมมินิสุดพิเศษแถมฟรีอีกด้วย
และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด หวานก็ได้ เค็มก็ดี แต่ถ้ามีเธอมากินด้วยคงจะดีที่สุด And the last one อย่าลืมมาซื้อไก่ทอดไอติมโอ่งกันด้วยนะครับ ได้ยังพี่ได้ยัง